ให้เย็นเหมือนฟักให้หนักเหมือนหินอยู่กินกันจนแก่เท่านะลูกขอน้องกูไปแล้วอย่าเอามาคืนแล้วกันผมจะรักจะยกย่องให้เกียรติยามจนกว่าความตายจะมาพรากเราจากกันครับเมื่อไหร่มันจะเลือกทำตัวเป็นหมอผีสักทีวะชาวบ้านแถวนี้เขาคิดมึงเป็นบ้าไปแล้วเรื่องมันก็ผ่านไป3ามปีแล้วลูกพุธก็บอกเองว่าไอ้ผีตรงนี้มันอาฆาตยังไงไม่ต้องกลับมา กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึงว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้านคอยจับจ้องพวกเราอยู่พี่ยากสัญญากับพี่ก่อนนะว่าพี่ยากจะกลับมาได้สิพี่สัญญาช่วยกูด้วยอย่าไปสนใจมันเฮ้ย,อย <S <S อนอ่งมึงถ้ามันแน่จริงอะทำไมมึงถึงปล่อยให้น้องมึงถูกผีหานั่นแดกอะกระจอกคิบหาย น้องสาวกูเพื่อนเล่นมว่น้ําตาส่วนของมึงจะทําอะไรกูได้ไอ้เฮียยะพายุหนักขนาดนี้พียจะมาได้ไหมเนี่ยงานแต่งน้องมันต้องทีมันต้องมาอยู่แล้วถ้าแยม้มยังอยู่ด้วยก็คงจะดีเนาะแม่ทําไมเราไม่ลงไปข้างล่าง กกมาูตายหากันทุกคนไอ้สังเันเนื้องกูไปแล้วแม่ยี่อยู่ไหนลูก แยม้มแยมทรมานเหลือเกินให้ช่วยแยมด้วยนะเจ้จะช่วยแย้มยังไงแยมอยากได้ล้างเจเอาล้างเจมาให้แยมนะ